สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับต่างอีกแล้วนะคะ จากบริษัท MappointAsia Logistics Solutions ค่ะ วันนี้ค่ะต่างพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่บริษัท ดับเบิลยู วี Logistics จำกัดค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะต่างจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปชมลานจอดรถขนส่งค่ะ ของบริษัท ดับเบิลยู วี Logistics ตามต่างมาได้เลยค่ะ ค่ะในส่วนของรายละเอียดของการติดตั้งให้กับบริษัทรายใหญ่รายนี้นะคะ เราต้องมาพูดคุยกับพี่เก่งค่ะ เป็นตัวแทนฝ่ายขายค่ะ ที่ดูแลการขายให้กับบริษัท ดับเบิลยู วี Logistics จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะพี่เก่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่เก่งคะเอ่อเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าบริษัทเนี้ยเราติดตัวสินค้าอะไรให้กับเขาไปบ้างคะ
ก็จริงๆหลักๆแล้วก็เราจะเริ่มต้นที่ตัวของ จี พี เอส ก่อนเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยทางลูกค้าก็มีแผนการมีเรื่องของการเดินรถการส่งสินค้าให้ลูกค้านะครับในโลจิสติกเพราะว่าเขารับส่งขนส่งทั่วประเทศไทยด้วยนะครับเราก็เลยเล็งเห็นว่าไอ้ซอฟต์แวร์ที่เรามีอยู่
ค่ะ ค่ะ
จี พี เอส เนี่ย แนะนำให้ลูกค้าเพื่อให้ใช้งานและตอบโจทย์ลูกค้าว่าลูกค้าสามารถจัดแผนงานเดินรถว่าวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยต้องไปส่งลูกค้าหรือส่งดำเนินงานกี่ drop กี่จุดประมาณนี้ครับแล้วก็มีส่วนในรถของรถห้องเย็นนะครับที่ที่เข้ามาติดตั้งเพื่อที่จะควบคุมอุณหภูมิ
อืม ค่ะ
อีกด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายที่เราทำให้ลูกค้าก็คืออย่างลูกค้ามีระบบที่ใช้งานระบบ
อืม
ที เอ็ม เอส อยู่แล้วเนี่ยเราก็เอาข้อมูลพวกนี้มาเชื่อมต่อกับระบบเราได้
อื
นะครับให้ลูกค้าเห็นข้อมูลทุกอย่างที่มาจาก
ม
ที เอ็ม เอส ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ แล้วถ้าพูดถึงอะค่ะพี่เก่งเล่าให้ฟังหน่อยว่าจุดเด่นของสินค้าที่เราติดให้กับลูกค้าเนี่ยมีจุดเด่นอะไรบ้างคะ
จุดเด่นจุดเด่นหลักๆของสินค้าเนี่ยก็คือ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าจุดเด่นเนี่ยถ้าจะพูดถึง จี พี เอส เนี่ยมันก็คือระบบติดตามทั่วไปนะครับแต่จุดเด่นของเราเนี่ยเราขายเรื่องงานอ่าหนึ่งเรื่องงานบริการนะครับเรื่องงานตัวใช้การใช้งานต่างๆของซอฟต์แวร์ที่เป็นหลักนะครับเพื่อให้ลูกค้า
ค่ะ
ทำยังไงก็ได้ให้ตอบโจทย์ลูกค้าได้หมดว่าลูกค้าต้องการอะไรแล้วก็ผลประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับเนี่ยคืออะไรบ้างนะครับ
อืมก็คือตอบสนองความต้องการกับลูกค้าได้เลยลูกค้าอยากได้อะไรก็คือจัดให้
ใช่เป็นหลักครับแล้วก็ที่สำคัญ ใช่ ที่สำคัญเนี่ยเรารับ
ค่ะ
customize ซอฟต์แวร์ที่มี recommend จากลูกค้านะครับ
อืมก็คือสามารถพัฒนาให้ตามความต้องการลูกค้าได้เลย
ต่างๆใช่ใช่ถูกต้อง
ค่ะต้องขอบคุณพี่เก่งมากเลยนะคะที่สละเวลามาให้ความรู้เกี่ยวกับสินค้าและ product ของบริษัท
ครับ
MLS นะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากคุณวริศค่ะชยาวิวัฒน์กุลหรือคุณโบ๊ทค่ะดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัท ดับเบิลยู วี Logistics จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะคุณโบ๊ท
ครับ สวัสดีครับผมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณโบ๊ทเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าบริษัท ดับเบิลยู วี Logistics เนี่ยทำเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ครับผมครับ บริษัท Double V Logistics ของเรานะครับ ก็ก่อตั้งตั้งแต่ปี สองพันสิบสามอะนะครับ จริงๆ บริษัท Double V ของเราครับ เป็นบริษัทที่ spin off ออกมาจากบริษัท Standard Can นะครับ ที่เป็นบริษัท Family Business นะครับทำกระป๋องบรรจุภัณฑ์โลหะนะครับมามากกว่า เจ็ดสิบ ปีนะครับผม
ค่ะ
ก็ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม มาเนี่ยเราเริ่มทำการบริหารจัดการโดยการส่งกระป๋องนะครับเปล่าเนี่ยไปให้ลูกค้าปลายทางนะครับแล้วก็กลับ แต่ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เป็นต้นมานะครับเราก็มีการเปลี่ยน Business Strategic นะครับแล้วก็เปลี่ยน Business Canvas Portfolio ใหม่ โดยการที่ตอนนี้นะครับผลิตภัณฑ์ของเราก็คือเป็นการ Service Inland Transportation นะครับก็จะประกอบไปด้วยรถขนาดเล็กนะครับเริ่มตั้งแต่ขนาด สี่ ล้อเล็ก หก ล้อเล็กนะครับไปจนถึงสิบ สิบ ล้อนะครับ สิบ ล้อเทรลเลอร์แม่ลูก สิบ ล้ออย่างนี้นะครับก็เพื่อเสิร์ฟสินค้าให้กับลูกค้าหลากหลาย ไม่ว่าจะหลากหลายเป็นลักษณะ loose load หรือว่าเป็นแพ็คหรือว่าเป็นน้ำหนักมากน้ำหนักเบานะครับผมก็จะมีขนส่งไปตั้งแต่บริษัทลูกค้านะครับ ดี ซี นะครับท่าเรือรวมถึง retailer ต่างๆนะครับ
การเติบโตของธุรกิจของบริษัท ดับเบิลยู วี Logistics เนี่ยในช่วงปีนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับผมก็ต้องยอมรับเลยนะครับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด รวมถึงตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะครับก็ทุกบริษัทขนส่งหรือทุกเศรษฐกิจทุกทุกธุรกิจนะครับก็เจอจากปัญหาเรื่องโควิด สิบเก้า นะครับที่เป็นกระทบโดยกว้างนะครับแต่เราก็บอกเราเองว่าของเราเนี่ยเนื่องจากว่าเราทำเป็นขนส่งโลจิสติกที่มีลักษณะลูกค้าที่หลากหลายนะครับหลาย
ค่ะ
portfolio นะครับแน่นอนมีบางตลาดที่ซบเซาลงไปบ้าง
ค่ะ
ก็มีตลาด new opportunity ที่มาใหม่นะครับ
ค่ะ
แต่ที่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการ react กับการเปลี่ยนแปลงเนี่ยของทั้งตัวพนักงานนะครับทั้งตัวบริษัททั้งองค์กรเอง รวมถึงทั้งรูปแบบของบริษัทเนี่ยเราต้องปรับตัวให้เร็วนะครับในการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นลูกค้าชนิดงานนะครับหรือรายละเอียดต่างๆนะครับเราก็ต้องสามารถที่จะเป็นปลาที่ว่ายน้ำเร็วนะครับปลาใหญ่ในยุคที่ช่วงนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะสามารถที่จะอยู่รอดยากนะครับเราต้อง
ค่ะ อืม
adapt change กับสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับก็ภาพโดยรวมนะครับตอนนี้เนื่องจากสถานการณ์โควิดก็ค่อนข้างเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับก็ตลาดรวมถึงลูกค้าต่างๆ ก็เริ่มมีการใช้งานมากขึ้นนะครับก็ถือว่าตลาดยังถืออยู่ในเกณฑ์เติบโตที่ได้เรื่อยๆนะครับผม
อ๋อโอเคถือว่าปรับตัวได้ดีเลยนะคะคุณโบ๊ทค่ะและถ้าพูดถึงระบบ
ครับ ครับ
จี พี เอส Tracking ที่เราติดตั้งให้เนี่ย
ครับ
มันสามารถเข้าไปช่วยในการทำงานของบริษัทคุณโบ๊ทได้อย่างไรบ้างคะ
ครับครับก็ถือว่าเทคโนโลยี จี พี เอส นะครับที่ทาง MappointAsia ได้ ทำการ support ของเรานะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้าเนี่ยครับถือว่าเป็นกุญแจสำคัญเลยในการประสบความสำเร็จของทางเรานะครับแน่นอนว่านอกเหนือจากระบบการติดตั้งติดตามยานพาหนะของกรมขนส่งแล้วอันนี้เป็นกฎหมายนะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดการต่อยอดนะครับการเอาข้อมูล Data ที่มีอยู่เนี่ยของรถแต่ละคันเนี่ยครับมาทำการวิเคราะห์หรือเชื่อมโยงกับซอฟต์แวร์ตัวอื่นถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับก็ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะจนถึงปัจจุบันนะครับเรามีรถติดตั้งไว้ทั้งหมด เจ็ดสิบแปด คันนะครับสำหรับระบบ MappointAsia นะครับก็ในอนาคตก็คาดหวังว่าจะมีตัวเลขเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแน่นอนนะครับแล้วก็ข้อมูลที่เราเอามาใช้เนี่ยแน่นอนว่าอย่างที่เราเห็นในจอ dashboard อันนี้นะครับจะเป็นหน้าจอของตัว
ค่ะ
MappointAsia นะครับแต่จริงๆอ่ะข้อมูล Data ของแต่ละอันนะครับมันจะมีข้อมูลที่เป็น CAN bus ของตัวรถอยู่เนี่ยเราข้อมูลพวกนี้ครับเข้าไปในส่วนของ ที เอ็ม เอส นะครับ Transportation Management System หรือว่าโปรแกรมที่เป็นเรื่องของ Business Intelligence ในการวิเคราะห์ถึง Utilization ของรถนะครับรวมถึง
ค่ะ
อัตราความเสี่ยงในการที่จะจอดจุดเสี่ยงหรือเกิดอุบัติเหตุนะครับชั่วโมงคนขับรถมากไปหรือเปล่าหรือว่าไปพื้นที่ที่ทุรกันดารหรือมีความเสี่ยงในการถูกโจรกรรมหรืออะไรอย่างนี้นะครับก็ จี พี เอส ก็ถือว่าเป็นเป็นตัวช่วยนะครับคีย์หลักให้กับเราได้ค่อนข้างเยอะมากๆครับ
ค่ะอยากให้คุณโบ๊ทค่ะพูดถึงความประทับใจเกี่ยวกับการบริการของบริษัท
ครับ
MappointAsia ให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับผมยินดีเลยครับก็ MappointAsia นะครับตั้งแต่เรามีทำธุรกิจร่วมกันเป็น partner กันมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะครับก็นอกเหนือจากการติดตั้งตัว จี พี เอส ที่อยู่ในรถนะครับเราก็มีการขยายตัว portfolio ของเราเพิ่มเติมนะครับล่าสุดเนี้ยตั้งแต่ต้นปีนี้มาเราก็มีทำในส่วนของรถเย็นนะครับ cold chain เนี่ย
อืม
ก็จะมีการติดตั้งในส่วนของเซ็นเซอร์นะครับ temperature monitoring นะครับเนื่องจากว่าลูกค้าปลายทางต้องการที่จะ
ค่ะ
trace back ในส่วนของอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปตัวนี้ก็เป็น solution ที่ทาง MappointAsia สามารถที่จะเชื่อมต่อกับตัว จี พี เอส ที่เป็นการส่งข้อมูลนะครับแล้วก็สามารถ display เข้ากับหน้าจอบนบอร์ดได้แล้วก็สามารถส่ง report ให้กับทางลูกค้าได้นะครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องการบริการเนี่ยสมมุติว่าผมมีการออกรถมาใหม่หรืออะไรอย่างนี้นะครับก็ทางทีม
ค่ะ
After Sale Service นะครับในการ Installation Team ก็สามารถส่งทีมมาติดตั้งได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยถือว่าค่อนข้างเร็วถ้าเทียบกับเจ้าอื่นที่ผมเคยใช้ในอดีตนะครับรวมถึงตัวซอฟต์แวร์เองนะครับก็ถือว่า Uptime เนี่ยผมกล้าพูดว่าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับโอกาสที่จะมีค้างอะไรบ้างมีตามอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่า feedback ของทีมงานที่ช่วยแก้ไขนะครับให้กลับมาใช้ได้เร็วถือว่าดีมากๆนะครับการ keep in touch กับทางลูกค้าเนี่ยถือว่าสามารถทำได้อย่างดีมากๆนะครับ
ข้อสุดท้ายนะคะอยากให้คุณโบ๊ทค่ะฝากอะไรเกี่ยวกับให้คุณผู้ชมทราบเกี่ยวกับบริษัท ดับเบิลยู วี Logistics หน่อยค่ะ
ครับผมครับก็บริษัท ดับเบิลยู วี Logistics นะครับก็เราก็ถือว่าเราเป็นบริษัทขนส่งนะครับหน้าใหม่นะครับแต่เราก็เพียบพร้อมทางด้านทั้งเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องซอฟต์แวร์นะครับรวมถึงชนิดรถที่หลากหลายและรถที่มีสภาพดีการบำรุงรักษาดีอย่างสม่ำเสมอนะครับก็เราพร้อมที่จะสามารถรับโจทย์งานของลูกค้าทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการชิปปิ้งสินค้าจาก A to B นะครับหรือว่าเป็นเรื่องของ ดี ซี นะครับท่าเรือหรือขนส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านนะครับผมแล้วก็บริการล่าสุดของเรานะครับก็เป็นเรื่องของตัว support เกี่ยวกับด้าน cold chain นะครับ
ค่ะ
ก็เราตอนนี้เราเริ่มนะครับโดยการที่เรามีรถ cold chain truck นะครับอยู่ใน fleet แล้วมากกว่า สิบ คันนะครับรวมถึงในอนาคตเราก็มีแผนที่จะลงทุนนะครับ เป็นพื้นที่ตอนนี้พื้นที่เรามีแล้วเรียบร้อยนะครับกำลังจะลงระบบก็จะเป็นห้อง warehouse temperate room นะครับก็เป็นคลังสินค้าเย็นเลยนะครับอยู่ที่จังหวัด
ค่ะ
นครศรีอยุธยานะครับผมก็ยังไงก็ฝากบริษัท ดับเบิลยู วี Logistics ด้วยนะครับก็เรามี tagline สั้นๆนะครับ The Transporter you can trust นะครับผมเพราะว่าการขนส่งทุกที่นะครับไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามความให้ความเชื่อมั่นแล้วก็ความชัดเจนตรงไปตรงมาเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับรวมถึงความปลอดภัยถึง ลูกค้าปลายทางนะครับรวมถึง
ค่ะ
ผู้ใช้บนท้องถนนทุกคนและคนเดินทางเท้านะครับก็ถือว่าเป็น criteria หลักนะครับ philosophy หลักเลยของเรานะครับการขนส่งทุกอย่างจะต้องยั่งยืนนะครับผม
ค่ะ ในวันนี้ค่ะก็ต้องขอบคุณคุณโบ๊ทมากนะคะ ที่มาร่วมพูดคุย
ครับ
แล้วก็แชร์เกี่ยวกับบริษัท ดับเบิลยู วี Logistics ให้ทางผู้ชมฟังนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับขอบคุณมากครับผมยินดีมากๆนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่คือบรรยากาศของห้องประชุมใหญ่ชั้นสองค่ะของบริษัท ดับเบิลยู วี Logistics จำกัดค่ะมีบรรยากาศที่โอ่โถงกว้างขวางจุคนหรือพนักงานได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบคนเลยค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการพาคุณผู้ชมค่ะเข้าชมบรรยากาศออฟฟิศและบรรยากาศลานจอดรถของบริษัท ดับเบิลยู วี Logistics จำกัดค่ะสำหรับเทปหน้าค่ะต่างจะพาคุณผู้ชมไปที่บริษัทไหนไปสัมภาษณ์ผู้บริหารท่านใดต้องรอชมใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ตังขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ